วันนี้นะคะ เราก็มีสินค้ามารีวิวอีกแล้วนะคะ เป็นผานหัวหมูนะคะ ตัวนี้ผานสับหัวหมู เป็นผานสามนะคะ ของค่าย เอ็ม ซี ที นะคะ เป็นโมเดลรุ่น เอ็ม ห้าจุดศูนย์ ค่ะ ตัวนี้ สภาพสวย สภาพเดิมๆเลย พร้อมคัดท้ายนะคะ ตัวนี้ ใส่ตั้งแต่ ห้าสิบ แรงขึ้นไปเลยนะคะ หรือ สี่สิบห้า แรงก็ใส่ได้นะคะ รูสลักใส่กันได้อยู่นะคะ รูสลักใหญ่ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถโทรเข้ามาดูมาชมได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หรือ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือสามารถตั้งพิกัดมาได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะ จัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตร หากลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาก็สามารถ แอดไลน์หรือโทรผ่านเบอร์โทรมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หรือ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ร้านของเรานะคะ จัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตร ก็สามารถจัดส่งให้ได้นั่นเลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ